สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วเช่นเดิมนะครับตี๋เฮงนะครับในช่อง channel ของตี๋เฮงเก๋งมือสองนะครับวันนี้นะครับมี Toyota Corolla Altis นะพี่อยากให้พี่ FC ทุกท่านได้ชมกันเลย เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผมขับมาจาก ลานแล้วก็ขับมากลับให้ลูกค้าดูได้เลยนะครับอยากให้พี่ FC ทุกท่านได้ชมกันก่อนใครเลยในช่องของตี๋เฮงนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ Toyota Corolla Altis คันนี้เป็นรถปี 2018 นะลูกค้า ราคาเสนอขายที่ 469,000 บาทเท่านั้นนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดรอบคันกันเลย เริ่มต้นที่ไฟหน้านะครับผมเป็นหลอด multi-reflector นะครับผมเป็นโฉม minor change เรียบร้อยนะครับสวยๆให้เหลี่ยมๆมาแบบนี้นะครับผมโฉบเฉี่ยวสวยงามมากนะครับคิ้วเป็นโครเมียมแบบ 2 ชั้นนะครับพร้อมสัญลักษณ์โตโยต้าเห็นเด่นชัดเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับรถเป็นรถของหน่วยงานปลดระวางนะลูกค้า นี่เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับเข้าเช็คระยะศูนย์ตลอดนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยดูไฟ daytime running นะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ เอาเป็นว่าหากใครมองหาเก๋งนะครับที่ ค่า maintenance ถูกนะลูกค้า หรือว่าค่า maintenance ที่ไม่ได้แพงมากๆนะครับผมคันนี้ Toyota Altis ถือว่าตอบโจทย์พี่ๆอย่างแน่นอนนะครับ แม็ก2สีนะลูกค้าปัดเงาให้เรียบร้อยนะครับยางมิชลินแท้นะครับผมทั้ง4เส้นนะครับ ตัวนี้ได้เป็นยางมิชลินปี เดี๋ยวผมดูให้นะครับผม เป็นปี 2020 ได้แล้วนี่ให้ดู นี่นะครับยางมิชลินแท้นะปี 2020 ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรถหน่วยงานเนี่ยที่ปลดระวางเนี่ยยางสามารถจะเป็นมิชลินทั้งหมดนะครับดูนะครับโช้คเดิมนะครับจากโรงงานนะครับใช้งานได้ปกตินะครับปี 18นะลูกค้าชมไม่ได้เช้งนะครับผม กระจกข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยนะครับ กระจกด้านนี้นะครับเป็น กระจกเดิมโตโยต้านะครับพร้อมสัญญาณการขโมย auto alarm มีมาให้เรียบร้อยนะครับฟิล์มติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมข้างในข้างนอกเดี๋ยวผมต้องล้างขัดสีลูกค้าใหม่อันนี้ให้ถ่ายดูสภาพเดิมๆรถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับเบาะข้างในเป็นสีเบจนะครับ นี่เบาะข้างในเป็นสีเบจนะครับเบาะเดี๋ยวเก็บงานให้พวกนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับเดี๋ยวจัดการให้หมดเลย เลขไมล์แค่130,000นะลูกค้า ดูนะครับพี่ FC ทุกท่านเลขไมล์130,000โลนะครับผม แอร์เป็นแบบนี้นะครับสวยๆเลย ชุดคอนโซลหน้าสะอาดสะอ้านนะครับใครมองหา Corolla Altis นะผมว่าคันนี้ตอบโจทย์มากนะครับ น็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับนะครับกระจกพับไฟฟ้านะครับระบบ push start นะครับจบไม่ได้เช็คในแอร์จะเป็นแบบกลมแล้วแอร์แบ็กมีให้7ลูกนะครับผม นี่ชุด เพดานด้านบนนะครับค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะครับเอาเป็นว่าพี่ๆ FC ท่านใดมองหาอยู่ไม่ควรพลาดนะพี่ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยไม่ต้องห่วงนะครับ รับประกันนะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมรับประกันให้เลยนะครับ เซิร์ฟนี่นะครับ สวยๆเลยสีเบจนะครับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ มีที่ชาร์จมีที่ชาร์จวะมีที่ชาร์จ USB-C ให้ด้วยนะครับพี่ๆ FC ทุกท่าน นี่ เบาะสีเบจสะอาดสะอ้านนะครับก็ถือว่าโอเคนะสำหรับผมนะครับเนี่ยว่ารถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพถ้าปรับสภาพเนี่ยไม่หนีอะไรจากป้ายแดงเลยนะพี่ ดูนะครับหัวน็อตหน้าน็อตหลังไม่มีขยับไปใดทั้งสิ้นครับ อยากให้พี่ทุกท่าน FC ทุกท่านนะครับได้เป็นเจ้าของกันนะครับดู ยางมิชลินแท้นะครับนี่ให้ดูได้เลย เปิบ ปี 2020 เนี่ยเนื่องจากเป็นยางมิชลินใช้งานมาไม่เยอะนะพี่สามารถใช้งานได้อีกหลายปีสบายๆเลยนะครับไฟท้ายนะครับเหลี่ยม ดูนะครับช่วงรอยต่อของรถนะครับค่อนข้างสะอาดสะอ้านสวยงามเลยนะครับไม่มีรอยห่างให้เห็นนะครับ เป็นตัวหนังสือนะครับ Corolla Altis นะครับ 1.6G นะครับตัวท็อปนะครับเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดมีมาให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆเดี๋ยวผมออกมาไกลๆให้ดู นี่นะครับ เป็นไงครับหล่อๆสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเปิดที่เก็บสัมภาระให้ดูด้วยนะครับ เปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับที่เก็บสัมภาระดูน็อตตัวฝากระโปรงหลังก่อนนะครับดู ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ใหม่กริบนะครับ ให้ดูกันแบบชัดๆเลย Full HD เลยนะครับ นี่ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปตี๋นะครับอยากให้ไปเป็นเจ้าของรถคุณภาพเกรด A จริงๆนะครับนี่ ชุดยางอะไหล่นะลูกค้าดู ซีลทางมะพร้าวนะครับอยู่เดิมครบนะครับ ซีลทางมะพร้าวอยู่เดิมครบนะครับผมชุดยางอะไหล่ชุดแม่แรงมีมาให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับ รถเพิ่งเข้าดูเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับ เดิมจากโรงงานนะครับดูนะครับ เดิมจุดจากโรงงานเลยนี่ ดูนะครับ สวยๆเช้งแบบนี้ครับรออะไรอยู่พี่ๆ FC ทุกท่านใครจองผ่านคลิปนี้นะครับตี๋มีโปรโมชั่นให้พี่ๆ FC ทุกท่านแบบพิเศษแน่นอนครับส่วนลดแบบจัดหนักจัดเต็มได้เลยนะครับ ดูนะครับ สภาพแบบกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ ยางมิชลินแท้นะครับดู ปัดเงาสองสีเรียบร้อยนะครับกระจกเดิมโตโยต้าทั้งหมดนะพี่ๆ FC ทุกท่านลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์นะพี่วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยไม่ต้องห่วง นี่ครับชุดเบาะ ย้ำนะครับ FC ทุกท่านรถเพิ่งเข้ามาใหม่เพิ่งเข้ามาถึงเลยเอาง่ายๆเนี่ยพอขับมาจอดปุ๊บผมก็รีบถ่ายให้พี่ๆได้ชมกันก่อนเลยนะครับ นี่กลัวจะพลาดนะพี่รถดีๆไว้ใช้งานนะครับ Toyota Corolla Altis นะพี่ดูกระจกเดิม Toyota แสงขโมยออโต้รามมีมาให้นะครับผมกระจกเดิมทั้งหมดเลยนะครับ หน้ามังบอกได้ว่ารถไม่มีการถูกเปลี่ยนกระจกไม่มีการถูกชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับ ดูเก๊ะเกอะทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นไงครับ สวยงามโดนใจพี่ๆท่านใดไหมนะครับผมรีบจัดรีบจองเข้ามานะครับผมอยากให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้เป็นเจ้าของกันนะครับสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis คันนี้ปี 18 นะลูกค้า รถปี 18 นะครับยางปี 20 มิชลินทั้ง 4 เส้นนะครับสวยๆเลยนะครับ ดูนะครับสภาพกริบๆเลยนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับเรามีบริการไฟแนนซ์นะพี่วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านรับประกันอะไรบ้างรับประกันได้ว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเกิดอุบัติเหตุไม่มีอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยนะครับเอาละครับเดินทางมาถึงท้ายคลิปนะครับตี๋ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe กับช่องทางของเราด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดในการรีวิวรถต่อไปนะครับใครชอบคลิปแบบนี้นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ หากคลิปนี้นะครับตี๋พูดอะไรผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยคนดูไว้ณที่นี้ด้วยแล้วเจอกับตี๋คลิปใหม่คลิปหน้านะครับตี๋จะมารีวิวเป็นเก๋งคันไหนนะครับรอติดตามชมกันได้เลยนะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยที่โทรมานะครับโทรมาจองบ้างโทรมาซื้อรถกับตี๋บ้างขอบคุณมากๆนะครับก็ฝากตี๋ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับแล้วเจอกับตี๋คลิปใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ